5 วิธีทำให้ผู้ชายอยากได้คุณเป็นแฟนวิธีการนี้นะคะ ใช้ได้ผลกับคนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยนะคะ คนที่เพิ่งเดทกัน คนที่เพิ่งจีบกันใหม่ๆนะคะทำให้ผู้ชายเขาไล่ล่าอยากได้คุณเป็นแฟน แล้วก็กลัวที่จะสูญเสียคุณให้กับผู้ชายคนอื่น ข้อ 1 บอกความต้องการของคุณอย่างชัดเจน เมื่อคุณเพิ่งรู้จักกับหนุ่มคนนี้ใช่ไหมคะ คุณต้องบอกความต้องการของคุณว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ คุณอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรในความสัมพันธ์เยอะนะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณอาจจะ รู้จักเขาในเว็บไซต์หาคู่ใช่ไหมคะ คุณไปลงทุนกับเขาเนี่ยหมายความว่าคุณคุยกับเขาคนเดียวหนุ่มๆที่คุณเนี่ยเคยแชทด้วยคุยด้วยคุณก็ลบหมดเลย ลบภาพโปรไฟล์หมดเลย แบบนี้ไม่เอานะคะ เพราะผู้ชายคนนั้นเขายังไม่ได้โชว์ความชัดเจนให้คุณเห็นเลยว่าเขาลบภาพโปรไฟล์หรือว่าหยุดคุยกับผู้หญิงหลายคน คุณควรที่จะแบบว่า ปล่อยให้เขาได้ชัดเจนกับคุณก่อน แล้วคุณก็แบบแชทกับผู้ชายคนอื่น ออกไปคุยกับผู้ชายคนอื่นบ้าง แล้วก็ภาพโปรไฟล์เนี่ยก็ยังคงไว้นะคะ รอคอยจนกระทั่งเอ้ย เห็นเขาชัดเจน เขาแบบ ลบภาพโปรไฟล์แล้วเขาสัญญากับคุณตกลงกับคุณว่าเอ้ย ฉันจะคุยกับ เธอคนเดียวนะ ฉันจะแบบว่าศึกษาเธอไปเรื่อยๆนะ จนกระทั่งเราเรียนรู้ดูใจกัน แล้วก็ตกลงเป็นแฟนอะไรแบบนี้ อย่างนี้นะคะ ถึงจะเรียกว่าเขาเนี่ยชัดเจนกับคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ปล่อยให้เขาทำงานเพื่อคุณสาวๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ปล่อยให้ผู้ชายเขาเป็นฝ่าย work เป็นฝ่ายทำงานเพื่อคุณอย่างเช่น นัดคุณไปกินข้าว นัดคุณไปเที่ยว นัดคุณไปเดินเล่นอะไรแบบนี้ คุณไม่จำเป็นต้องไปวางแผนต่างๆ นานาแบบว่าเพื่อเขานะคะ เพื่อให้เวลาเขาก่อน แต่คุณควรที่จะแบบว่าทำตัวแบบไม่ว่างบ้างแล้วก็ให้เวลาแค่เล็กๆน้อยๆเนี่ยให้เขาได้ work เพื่อคุณเมื่อคุณเห็นความต้องการของเขาอย่างชัดเจน ความตั้งใจ ความจริงใจของเขาเนี่ยอย่างชัดเจน แล้วคุณค่อยมาพิจารณาว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้ดีพอที่คุณจะสามารถคบต่อหรือไม่นั่นเองค่ะ ข้อ 3 โชว์ให้เขาเห็นกิจกรรมทางโซเชียลของคุณข้อนี้จะสามารถทำให้ผู้ชายไล่ล่าตามคุณได้ คุณต้องโชว์ให้เขาเห็นกิจวัตรของคุณนะคะ ว่าคุณทำอะไรบ้าง คุณมีความสุขข้อนี้จะง่ายมากๆ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย และสาวๆ ไม่ต้องเสแสร้งแกล้งนะคะ เวลาที่เขาเนี่ยชวนคุณไปเที่ยวไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำไปว่าเออฉันไม่ว่าง แต่ปกติชีวิตคุณแล้ว คุณก็แบบยุ่งอยู่แล้ว คุณทำในสิ่งที่คุณรัก คุณชอบ ข้อนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เมื่อผู้ชายเขาเห็นว่าคุณเนี่ย ไม่ว่างจากการที่คุณเนี่ยทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบ ยิ่งจะทำให้เขาเนี่ยไล่ล่าอยากได้คุณเป็นแฟนค่ะ ข้อ 4 พร้อมที่จะเดินจากไปเมื่อทุกอย่างไม่ work เมื่อคุณทำตามข้อที่คุณนุชพูดมาแล้วนะคะ คุณก็แบบเดทกับเขาแล้ว เมื่อคุณเห็นว่าเอ้ยคนนี้ไม่โอเค คนนี้ไม่ใช่ คนนี้ยังไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการ คนนี้ยังไม่ใช่ผู้ชายที่คุณเนี่ยต้องการนิสัยเข้ากันไม่ได้ ให้คุณ พร้อมที่จะเดินจากไปได้ทุกเมื่อนะคะ เมื่อทุกอย่างไม่ work ไม่โอเคสำหรับคุณ สาวๆหลายๆคนเนี่ยเมื่อคบไปแล้วเมื่อบางสิ่งบางอย่างไม่ work ก็คบต่อเพียงเพราะคุณเนี่ยแบบกลัวนะคะ กลัวที่จะไม่มีแฟน กลัวที่จะไม่ได้ผู้ชายคนนี้ และนี่แหละทำให้คุณเนี่ยคบแล้วก็ คบคนผิดคน ดังนั้นต้องพร้อมที่จะเดินจากไปทุกเมื่อเมื่อทุกอย่างไม่โอเคค่ะ ข้อ 5 เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าสูง ผู้ชายนะคะไม่กลัวที่จะสูญเสียผู้หญิงที่ต้องการเขามากๆนะคะ เพราะเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้อยากได้ฉันมากๆ แต่ผู้ชายกลัวที่จะสูญเสียผู้หญิงที่มีความมั่นใจสูง ผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเอง ผู้หญิงที่ไม่ได้ needy เขาไม่ได้ต้องการเขามาก ผู้ชายเขาจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ สาวๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเมื่อเราไม่แสดงความต้องการที่จะแบบชอบเขาหรือว่าต้องการเขา เขาก็ไปหาคนอื่นสิ ไม่จริงนะคะ ผู้ชายอะไรที่ได้มายากๆ เขาจะอยากได้สิ่งนั้น ดังนั้นสาวๆ จงเป็นผู้หญิงที่ได้มายากๆ และคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าสูงนั่นเอง และนี่ก็คือ 5 ข้อนะคะที่ทำให้ ผู้ชายเนี่ยอยากได้คุณเป็นแฟนมากๆ ไล่ตามคุณกลัวผู้ชายคนอื่นจะได้ลองเอา 5 วิธีการนี้ไปใช้นะคะ แล้วคุณจะเป็นผู้หญิงที่เลอค่ามีมูลค่าสูง ผู้ชายคนไหนเห็นคุณเนี่ยอยากได้คุณเป็นแฟนแน่นอนค่ะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ